เวลาอีเล่าเรื่องไรของฉันนะคะ กรุณาเล่าเรื่องของตัวเองก่อน อย่าแขบข้ามท่อนมาเล่าเรื่องของฉันค่ะ เพราะว่าเรื่องของเธอก็ไม่ย่อยเหมือนกัน ฉันก็คนธรรมดา ดีมั่งชั่วมั่ง เกิดบนดิน ไม่ได้บินบนหวัน ฉันเกิดโรงพยาบาล เพราะฉะนั้นเวลาอีเล่าไรเรื่องของใครอัน อย่าลืมเรื่องของตัวเอง เมื่อเธอก็ไม่ย่อยเหมือนกันนะคะ <laughs> วีรกรรมเด็ดๆ เพน ถ้าแต่ไม่เล่านะ เรื่องหมิ่นๆ ของตัวเองนั้น <laughs> แต่ว่าวันนี้ฉันจะเล่าอีกเรื่องค่ะ เรื่องของหรอย เฮ้ ชีวิตฉันไม่พ้นแต่ของกิน ไปกับฉัน งานบุญสารทเดือน 10 ทุ่งท่าลาด นู่นรถมารับแล้วไป เฮ ข้ามเรื่องต่างๆ มากินของหรอยกับฉันก่อนค่ะ นี่เลยค่ะ จ้อปูเยาวราช ร้านยกทะเล ที่ทุ่งท่าลาดเมืองคอน งานเดือน 10 พี่น้องเออ เขาทอดสดๆ ใหม่ๆ ร้อนๆ เลย ใครตามมาจากยายหนวดนะคะ ปกติแท่งละ 50 วันนี้เหลือแท่งละ 45 ทุกอย่างเรามีทั้งจ้อปูหรอยๆ เนื้อแน่นๆ แล้วก็ปลาเส้นค่ะ นี่ร้านอยู่ฝั่งเดียวกับร้านบังลั่นพี่น้องนะ ไอ้ของเขานี่นะ ไม้ใหญ่แล้วได้หลายลูกนะ ถึงทีนี้ปลาเส้นนี่ก็หรอย เราทอดสดๆ ใหม่ๆ ให้เลย หรือว่าท่านจะซื้อเป็นของฝากของขวัญ พาไปทอดเองที่บ้านก็ได้พี่น้องนะ ราคาไม่แพง ราคาจับต้องได้ เนี่ยบอกว่ามาจากยายหนวดนะ นี่วันนี้พาครอบครัวมากินกัน <laughs> ลูกใหญ่ลูกโต บอกตาว่ามาจากฉัน เหลือ 45 บาท นอน กินได้หลายคนนะ เพราะว่าไม้ยาวอะนะ ฉันเล่าเลยแต่แท่งๆ <laughs> ฝนตกๆ นะ ไอ้เด็กราดน้ำจิ้มให้เรา <laughs> ลูกเด็กฉันเลยเนี่ย <laughs> มันฟินพี่น้องเออ มันย่อย มันยาว และมันคุ้ม มันไม่แพง จ้อปูเยาวราช ยกทะเลพี่น้องเออ อยู่ฝั่งเดียวกับร้านบังลั่น เฮ้ พี่น้องเออ ฝนตกๆ ตอนแรกก่อน แต่ว่าแท่งใหญ่แท่งยาวนะคะ บรรยากาศพันนี้ เติ้นคิดแลตาว่า ไอ้ไรที่มันใหญ่ๆ ยาวๆ มันจะหรอยขนาดไหน ใช่ไหมพี่ เออ เอา จริงนะพี่นะ เออ ลองแลสักคำนะพี่นะ เต็มปากอะครับพี่